สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ การแพทย์แปดนาทีวันนี้นะครับ ครั้งที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด แล้วนะครับ ผมประจำวันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อยู่กับผมนายแพทย์โอฬาริกมุสิกวงศ์นะครับ คนเดิมนะฮะ ก็ระหว่างรอคนเข้ามานะครับ ก็ขออนุญาต แชร์นะครับ แชร์เข้ากลุ่มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะ ติ๊ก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  อยู่ไหน โอเค แชร์นะฮะ แชร์ไปใน ไหนอะ แชร์โพสต์ เอ๊ะ ทำไมเป็นโพสต์ตัวเอง เดี๋ยวนะฮะ งงนะครับ สักครู่นะครับ แชร์ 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 อ่า โอเค แชร์เข้า ขออนุญาตเข้ากลุ่มแล้วกันนะฮะ มีบุตรยากเนาะ นะครับ แล้วก็แชร์เข้าไปเพจเราเองนะครับ หมอเมนนะครับ ปั๊บ นะฮะ แล้วก็แชร์เข้า อะไรดีล่ะ สองอันนี้ก็พอแล้วมั้ง นะครับ อืม ก็มีบุตร เอาบ้านนี้อยากมีลูกแล้วกันนะฮะ แชร์เข้า แชร์เข้าเพจ บ้านนี้อยากมีลูก อ่ะ โอเค สามที่นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ทักทายกันสักนิดนะครับ หมอรู้แล้ว หมอขออนุญาตทำอันนี้ดีกว่านะฮะ เทคหน่อยนะครับ ฝากติดตาม ไอ จี นะฮะ แปดมิน เมดิซีน เย่ การแพทย์แปดนาทีนะฮะ หมอก็พยายามทำ ไอ จี นะฮะ เพื่อจะเข้าถึงวัยรุ่นได้มากขึ้นนะครับ นี่นะฮะ นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวนะต้องทำจอใหญ่นิด แอนทำตัวอักษรใหญ่นิดนึง นะครับ อ้าว ไม่ใหญ่นะฮะ อ้าว ตลกจัง เอ่อ นี่ไปเลย ให้รู้ไปเลย อ่ะ ใหญ่ไปอีกนะฮะ <laughs> สักครู่นะฮะ ใหญ่ไปฮะ โอเค เท่านี้แล้วกันนะ โอเค อ่ะครับ ขายของกันต่อนะฮะ ไอ จี นะครับ ท่านใด ยังไม่ติดตาม <laughs> ติดตามได้นะครับผม โอเค หลายท่านเข้ามาแล้วนะฮะ คุณฮานาฟี สวัสดี คุณไมค์ สวัสดีครับ สรุปว่าฟังโมซาร์ทนะ เออ โอเค คุณสิริพรนะครับ พา คือถ้าผ่า ฉุกเฉินคือผ่ามีข้อบ่งชี้เนี่ยหมอไม่มีปัญหานะเอาว่าแบบ ผ่าแบบ กลัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเออหมอก็อยากให้ลองดูกันสักนิดนึงนะครับนะ หลายๆท่านสวัสดีนะครับผมโอเค เริ่มเลยนะครับวันนี้หมอจะมาพูดอะไรนะครับหัวข้อก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เพลินคนไข้ถามมาดีวันนี้มีคนไข้มาหาเขาบอกว่าเนี่ยคุณหมอมีลูกยากแหละปล่อยมาเก้าปีแล้วนะฮะจากลูกคนแรกคนที่สองเนี่ยไม่มาสักทีนะครับ หมอถามคำแรกเลยไอ้คนแรกคลอดยังไงนะครับเขาบอกว่าเคยผ่าคลอดโอเค ทำไมหมอถามงั้นหมอถามนำอย่างนั้นเพราะว่า หลังๆดูเพราะมีบุตรยากนะครับคือจริงๆภาวะมีบุตรยากมีหลายปัจจัยต้องบอกอย่างนี้นะหลายปัจจัย จากทางผู้หญิง จากทางผู้ชายย้ำอีกทีนะฮะจากทางผู้หญิง จากทางผู้ชายนะครับโดยตัวเลขปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจากผู้หญิง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจากผู้ชายนะครับแต่ณปัจจุบันต้องบอกว่าทั่วโลกนะฮะอัตราการผ่าตัดคลอดสูงขึ้นนะอัตราการผ่าตัดสูงขึ้น สูง เกินไปจน ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าองค์การอนามัยโลกบอกว่าเฮ้ยเอาลงมาหน่อยได้ไหม เรารู้สึกว่าบางทีผ่าตัดคลอดโดยไม่จำเป็นนะครับ โดยไม่จำเป็นแล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาก็เกิดปัญหาทั้งระยะสั้น และระยะยาว เกิดปัญหาทั้งในคุณแม่ และเกิดปัญหาทั้งในคุณลูกนะครับโอเค อันหนึ่งที่หมอเจอ เยอะขึ้นเรื่อยๆก็คือภาวะมีบุตรยาก จาก หาสาเหตุทั้งหลายทั้งแหล่แล้ว เอ้ย คนไข้ มีปัญหานะครับต้องบอกอย่างนี้มีปัญหาเป็นแผลเป็น ที่มดลูกจากการที่เคยผ่าตัดคลอดต้องบอกงี้เดี๋ยววาดรูปให้ดูนะครับ มดลูกปกติเป็นอย่างนี้ นะฮะมดลูกปกติเป็นอย่างนี้ นะนะมดลูกคนปกติเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะ ไม่มีรอยอะไรนะแต่ถ้าเคยผ่าตัดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีรอยแผลหวำเข้ามาโอ้ยขออภัยหวำผิดทางนะครับต้องหวำเข้าไป เดี๋ยวนะวาดรูปใหม่นะครับ อืม หวำเข้าไปอย่างนี้นะครับ หวำเข้าไปอย่างนี้ นี่แหละครับ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Cesarean scar defect ก็คือแผลเป็นจากที่เคยผ่าตัดคลอดนะครับ แล้วมี defect เข้าไปนะครับอ่าอันนี้เป็นอันที่เจอเยอะขึ้นเรื่อยๆ ในถ้าอยากค้น Google นะ เขาใช้ตัวย่อ ซี เอส ดี นะ Cesarean scar defect นะครับ บางตำราก็เรียกว่า niche นะ N I C H E นะครับ niche นะครับ เกิดจากการที่ผ่าตัดคลอดนะครับ หมอเคยพูดประเด็นนี้ไว้แล้ว ผ่าตัดคลอด หนึ่ง ครั้งมีไอเนี้ย หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง ครั้ง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม ครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่มีอย่างนี้ มีการศึกษาวิจัยนะครับ ที่หมอโพสต์ไว้ล่าสุดเนาะ ตีพิมพ์เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับ ลงใน JAMA Network นะครับ ลงใน JAMA Network ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร ช่องทางนะครับ ที่ตีพิมพ์วารสารทางการแพทย์ที่ มีความน่าเชื่อถือนะครับ ตีพิมพ์เมษาวันที่ ยี่สิบ นะครับ เมษา สองพันยี่สิบ นะครับ โดยคริสเตนนะครับ แล้วก็เอียนนะเอียนนะครับ ก็อันนี้เนี่ยเขาเก็บข้อมูลนะครับใน Penn State นะครับ ก็ รัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานะครับ เก็บข้อมูลนะครับ ทั้งหมดข้อมูลที่ได้มานะ สองพันสี่ร้อย ยี่สิบสาม คน สองพัน กว่าคนนะ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คน นะครับ เป็น กลุ่มคุณแม่นะครับ ที่ผ่าตัดคลอดเทียบกับการที่ไม่ได้ผ่าตัดนะครับ วิธีติดตามการรักษาคือเขาจะโทรไปหาทุกหกเดือนให้เป็นไงบ้างท้องยังท้องยังท้องยัง ติดตามไปสามปีนะครับ ตามนี้นะ ติดตามไปสามปี พบว่าคุณแม่ที่เคยผ่าตัดคลอดเนี่ยนะครับ มี เอ่อเกิดภาวะมีบุตรยากมากกว่านะครับ มากกว่าคนที่มีลูก คนแรกแล้วคลอดธรรมชาตินะครับสมมุติว่าร้อยคนนะร้อยคนที่ที่ คลอดธรรมชาตินะครับ มีลูกได้นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของคนที่ผ่าตัดคลอดเนี่ยมีลูกได้อ่าตีตัวเลขนี้คือน้อยกว่า คนที่คลอดเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะใช้คำนี้นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขอย่างนี้แปลว่าไง แปลว่าโอเคอะคุณผ่าตัดคลอดก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมี ลูกยากทุกคนหรอกนะนะครับ หมอก็ผ่าตัดคลอดลูกคนที่สอง ลูกคนที่สามก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าดูตามสถิติแล้วเนี่ย จะมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่เกิดปัญหามีลูกยากนะต้องใช้คำนี้นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดปัญหามีลูกยาก เพราะนั้น คำถามนะคำถามเขาถามว่าเฮ้ย ทำไมอ่ะทำไมลูกคนที่สองเนี่ยถึงมียากกว่าคนแรกในคนที่เคยผ่าตัดคลอดโอเคเขาอธิบายไว้หลายทฤษฎีนะครับแต่ต้องบอกงี้ณปัจจุบันยังไม่มี คำตอบที่แน่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีแต่ทฤษฎีเนาะเฮ้ยน่าจะเป็นจากอันนี้น่าจะเป็นจากอันนั้นน่าจะเป็นจากอันนู้น อันหนึ่งนะครับที่เขาบอกก็คือ Cesarean scar defect นี่แหละนะครับให้ดูรูปอีกทีนะฮะท่านที่เพิ่งเข้ามา นี่นะฮะ Cesarean scar defect วาดรูปไปดู หวำเข้าไปนะครับเขาบอกว่าพอมีรอยหวำแล้วเป็นยังไง นะครับ หนึ่ง มันจะมีเลือดคั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เลือดคั่งอยู่บริเวณนี้ ให้ดูรูป พอเลือดคั่งแล้วเกิดอะไรขึ้น เลือดคั่งแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบ เรื้อรังนะครับอักเสบน้อยแต่อักเสบนะใช้คำนี้นะครับอันที่หนึ่งพอมีการอักเสบเรื้อรังเนี่ย สภาพแวดล้อมในโพรงมดลูกก็ไม่เหมาะกับการฝังตัวนะครับ การอักเสบเนี่ยทำให้เกิดตัวอสุจิก็มีปัญหานะโดนเซลล์เม็ดเลือดขาวกัดกินนะครับ ในโพรงมดลูกมีผลกับตัวอ่อนนะคือสรุปว่ามีปัญหาทุกอย่างถ้ามันมีการอักเสบเกิดขึ้นอันนี้เหตุผลที่หนึ่งนะครับ อันที่สองนะครับเมื่อมีรกไปฝังตัวในบริเวณที่ผิดปกตินะครับ ตรงเนี้ยถ้ารกไปฝังไอ้ตัวอย่างเงี้ย ตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อเห็นไหมเพราะหวำเข้าไปนะครับ ทำให้เวลารกไปเกาะเนี่ยมันโตไม่ได้นะครับมันโตไม่ได้มีความผิดปกติรวมไปถึงทำให้เกิดภาวะท้องนอกมดลูกณตำแหน่งนี้ได้ด้วยปกติแล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เขาจะไปท้องนอกมดลูกที่ปีกมดลูกนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งนะครับ จะมาท้องนอกมดลูกตรงนี้นี่แหละซึ่งการรักษาเนี่ยก็จะทำได้ยากนะครับเออทำได้ยากส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องใช้ยาก่อนอืมผ่าตัดก็มีโอกาสเสียเลือดเยอะนะครับ ต่อ ต่อมานะครับเขาก็อธิบายถึงว่าเฮ้ย ไอตัวนี้เนี่ยอาจจะทำให้อสุจิตกร่องแล้วใช้คำนี้ ดักอสุจิไว้นี่ใช้คำนี้เลยนะฮะ อสุจิวิ่งเข้าไป แทนที่จะวิ่งเข้าไปที่ยอดมดลูกได้นะเพื่อไปเจอ ไข่ที่ท่อนำไข่นะโดนตรงนี้ดักไว้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทฤษฎีนะครับเอ่อ professor Olivier Donnet เนี่ยเคยบรรยายให้ให้คนไทยฟังเลยนะครับนะหัวข้อนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะมีพังผืดที่บริเวณอื่นๆด้วยที่เกิดจากการผ่าตัดแน่นอนเราผ่าเข้าไปเนี่ยลักษณะมดลูกก็ไม่เหมือนเดิมนะครับบางคนนะที่ ที่เคยเห็นนะครับเคยผ่าตัดเข้าไป มีพังผืดติดที่ผนังหน้าท้องอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้อันนี้เป็นผนังหน้าท้องนะครับ ปกติมดลูกต้องไม่มีพังผืดนะแต่พอเคยผ่าตัดไปปุ๊บเกิดพังผืดบริเวณนี้ปั๊บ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 นะครับแน่นอนพอเกิดพังผืดปุ๊บมันก็จะมีการดึงรั้งมันก็จะมดลูกก็จะไม่เหมือนเดิมนะ กายวิภาคศาสตร์ของมดลูกก็จะเปลี่ยนไปก็จะทำให้มีลูกยากได้ นะครับ จนบางตำราบางตำราเขาเขียนคำนี้เลยนะครับเขาเขียนว่า post cesarean syndrome ก็คือหลังจากผ่าตัดคลอดเนี่ยเป็นซินโดรมเลยนะเป็นภาวะจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรบ้างก็ตามแต่เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะนั้นนี่แหละนะครับคือเหตุผลหลักๆนะครับว่าทำไมคนที่เคยผ่าตัดคลอดมาแล้วจะมีลูกคนที่สองเนี่ยนะครับ ได้ยากขึ้น หมอขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจากทฤษฎีแล้วยังไม่มีอันไหนสามารถอธิบายได้เป๊ะๆนะครับแต่มันเริ่มมีการศึกษาวิจัยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆว่าน่าจะเกิดจาก แผลเป็นที่มดลูกนี่แหละนะทำให้มีลูกได้ยากขึ้นส่วนการรักษาที่หมอโพสต์ไปนะครับมี survey ของญี่ปุ่นนะครับตีพิมพ์ในปี สองพันสิบห้า นะบอกว่าก็แนะนำการผ่าตัดแต่ในคน ที่ไม่มีอาการอะไรก็ไม่ต้องทำอะไรนะ นะครับคืออย่างที่หมอบอกว่า ผ่าหนึ่งครั้ง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผ่าสองครั้ง แปดสิบเอ็ด ผ่าสามครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนไม่มีอาการอะไรเลยพวกนี้เราก็ไม่ไปยุ่งกับเขาไม่เอาคนไข้มาผ่าตัดทุกรายแต่ในรายที่ตรวจเช็คทุกอย่างแล้วนะครับ พบว่าท้องยากจากตรงนี้ เราก็จะไปทำการผ่าตัดนะครับผมโอเคส่วนวิธีผ่าตัดจะผ่าตัดทางช่องคลอดผ่าตัดทางผ่านกล้องทางหน้าท้องอะไรก็ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดของการรักษาพวกนั้นไปนะครับผม โอเคอุ้ยใช้เวลาสิบสี่นาทีเกินแปดนาทีมาเกือบสองเท่าต้องขออภัยด้วยนะครับ คุณสุธาทิพย์ อ่าคุณหนูส้มบอกคลอดเองคืออย่างที่หมอบอกถ้ามีข้อบ่งชี้ผ่าตัดหมอโอเคเลยนะครับเข้าใจเลยเข้าใจทุกอย่าง หรือว่าบางคนนะครับ ไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์นะแต่ บ้านไกลมากเลยอยู่คนละที่กับสามีนะครับอยู่บ้านคนเดียวห่างจากโรงพยาบาล สามชั่วโมง โอเค อันนี้เข้าใจนะครับอืม ก็ก็ต้องผ่าก็ต้องผ่านะครับหรือว่าเขาเป็น elderly นะอายุเยอะเป็น golden child อะไรก็ตามแต่เราเรามีข้อบ่งชี้ประมาณนั้นอยู่นะครับแต่ในกรณีที่แบบโหดูแล้วน่าจะคลอดเองได้ไม่ได้มีความยากลำบากอะไรเลยใจหมอนะครับอยากให้คลอดเองก่อนเนาะขอให้คลอดเองเป็นทางเลือกแรกนะครับ โอเค ปีกมดลูกหนึ่งข้างมีลูกได้นะครับโอเคโอเค เนาะ เคยผ่าซีสต้องผ่าตัดคลอดไหมไม่เกี่ยวนะไม่จำเป็นนะครับแต่คนนี้บอกคนแรกสามโลเก้าคนที่สอง สามโลสี่นะครับ โอเคคุณพันภัยสวัสดีครับโอ้วันนี้คนฟังเยอะเลยนะ พังผืดที่ว่ามีอาการอย่างไรส่วนใหญ่ก็ ปวดท้องน้อยเรื้อรังส่วนใหญ่นะครับอืมส่วนใหญ่ บางคนก็จะมีบุตรยากอย่างที่หมอบอกนี่แหละนะครับซึ่งวิธีการตรวจรักษาก็อาจจะยากนิดนึงนะครับผม โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับแล้วก็ ขอฝาก ไอ จี นะฮะ ไอ จี ตรงนี้นะครับผม โอเคแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมและไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาที เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ